แพทเดี๋ยววะเสกแพทอะไรเดี๋ยว เอามาเนี่ย วันนี้จะพาไปเดินเล่นไหนดีคิดไม่ออกเลย ทุเรียนเหรอ วันกินทุเรียนนะครับ ไอยอ ตอนนี้กำลัง ลุกลี้ลุกลนนะครับ จะเอาไปเดินเที่ยวรู้ก็รู้ ใจเย็นลูก พักเหนื่อยก่อนสักนิดหนึ่ง จะจัดให้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เสกช้างกินยายัง เป็นไง บึกบัวกินยาหรอบ่ จัดการเลยลูกพี่เสก
ไม่ร้อน
กล้วยก็ได้กล้วยก็ได้
คำหนึ่ง
เอาละครับเอาละครับโวยวายแล้วครับ ปล่อยฉันไป ครับโอ้โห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  ไล่หมาอีกลูก โอ้ ดื้อครับเรา ดูเขาทุกวัน ได้เวลาไปเดินเที่ยวแล้วพ่อครับ ใจเย็นใจเย็นโอ้โหดูแดดดิครับ แรงมาก บัวบานหาย แล้วครับแต่ว่า ยัง หมอบอกยังพบเชื้ออยู่นะ ใช่วันนี้แดดออกไวมากครับ
วิตามินซีคน
<laughs> เอาใช่เหรอพรุ่งนี้วันเกิดผมเหรอ โอ้ยอย่ามันไปซื้อของอะไรเลย มันเตรียมตัวครับว่าจะใส่อะไร เอาเลยแมวเอาเลย เอ้ารำคาญแล้วครับเอาบ่ายก็พูดเล่นเฉยหยอกเล่นเอาไปเลยครับตีพ่อไปนี่นะ บนอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ไม่พาไปเดินเล่นเนี่ยเอาไปเลย วันเกิดนี่ครับครบรอบพรุ่งนี้กี่ปีนะ18 ปีนะครับ อ๋อพรุ่งนี้ <laughs> จะพูดนะครับเดี๋ยวเขารู้ว่า27ตั้ง18ไว้ก่อนครับ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน18นะครับ เสกครับบัวบานรอนานแล้วครับเสกครับ บัวบานรอนานแล้ว18 ปี18 ปีกี่เดือนมาแล้ว10 เดือนมาแล้ว10 ปีมาแล้ว อยากไปแล้วอยากไปแล้วนะครับ พาไปเล่นแน่เย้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 จะไม่จับหน่อยไม่ได้แล้วนี่ดู นั่นโอ้โห เบิดงาแล้วเบิดงา กินเข้าไปเขาหลอกให้กินยาวิตามินซี กินอีก
เออกินเฉยๆก็ได้นะ
ไหน บอกคือ
เอ้า เดี๋ยว
กินยาเฉยเลยนะ กินกี่เม็ดแล้ว
15 เม็ดเลย
วิตามินซีเด็กบ่
เมื่อกี้
อ๋อไม่งี้ไม่แถม ไหนมาดูซิวิตามินซี15 เม็ดทำไมต้อง15 เม็ดไว้โอ้ตะแคงคอใส่เสกละ
เล็กไงมันเล็ก
ไหนดูซิ
มันอร่อยดี
ใช่เม็ดที่เขาแจกไหม
ใช่ใช่
โอ้เอาไปด้วยเสกเอาไปด้วยบัวบานจะขอ
เห็นไหมมันอร่อย
ไม่มี ไม่มี วิตามินซีที่เขาแจกเด็กนะครับ อร่อยมาก ดมปากเลย นะเอาดมปาก แย่งวานกิน <laughs> นี่มี บอมีบัว จักแร้ว่าเอามาเอาไปเลย อยากกิน ส้มๆมันเจอจักแร้ขมๆเลยเองอะ อ๋อบัวก็อาบน้ำทุกวันอยู่ครับแต่ว่าอาบตอนเย็นประมาณสักบ่ายกว่าๆแดดร้อนๆนะฮะ อ๋อหมอเอามาให้แล้วครับผม แต่ว่ากินตัวนี้ก่อนนะครับที่ยัง มีอยู่ ก็จะกินเช้าเที่ยงเย็นแล้วหรือเปล่า เตะหมา อ๋อใส่บาตรไปถ่ายมาแล้วครับ ก็ไปดูเลื่อนดูในคลิปตอนเช้าได้นะครับ บัวไอ้บัว ชอบมันหยอกคนเหลือเกินนั่นเองฮะ ยา ต้านไวรัสไม่ต้องกินแล้วครับ ยาต้านไวรัสไม่ต้องกินแล้วนะครับ ล่าสุดมาดึงเก้าอี้ผมเล่นครับ รองเท้าสวยมากเลยสีชมพูวันนี้ สงสัยของเมีย ควานสิง ออกไปดูต้นอ้อมาแล้วครับ อ๋อกลัวโดนเราอีก เออ ไอ้คิดดีเอ้ยเออนั่นน่ะโอ้โหโอ้โห โอ้เป็นต้นดีโอ้ท่านผู้ชม โอ้โห ถิ่นเขาครับนี่ บัว มันก้านข้อพอลูกเอ้ยเอาลงเอาลงเอาลง เอาลงเอาลงเอาลงมันก้านคอแล้วนะลูก มีตดให้ดมอีก หนีก่อนดีกว่าไม่ไว้ใจแล้วไป หาเดินเล่นปะ โอเคนะครับเช้านี้ใส่บาตรแล้ว นั่งพักแล้วนะครับจะพาไปเดินเล่นนะครับแต่ดูก่อนว่าจะไปเดินที่ไหนดี นะครับฝากกด Subscribe นะครับคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ